ระวังกางเกงในเป็นรูบ่งบอกถึงน้องสาวมีความผิดปกติแล้ว ใครเคยเจอแบบนี้ต้องระวังไว้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยสาวๆจะชอบซื้อกางเกงชั้นในที่น่ารักน่ารักหรือว่าเซ็กซี่เนาะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ และเราก็จะทนุถนอมกางเกงชั้นในหรือว่าชุดชั้นในเป็นมากๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่มาวันหนึ่งมันเกิดเป็นรูขึ้นมา ส่วนใหญ่เราก็จะสงสัยว่ามันเกิดเพราะว่าเราอะดูแลกางเกงชั้นในไม่ดีไหมซักแรงไปหรือเปล่า หรือว่าเราใช้น้ำยาซักผ้าที่ไม่ดีหรือเปล่า ไม่อ่อนโยนหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นเพราะการดูแลหรือว่าทำความสะอาดไม่ดีค่ะ เกิดจากการที่น้องสาวของเราเนี่ยเริ่มมีอาการที่ผิดปกตินั่นเอง เพราะว่าในช่องคลอดของเรานะคะ จะมีความเป็นกรดอ่อนๆอยู่แล้ว เพื่อที่จะทำให้เป็นการรักษาอายุของแบคทีเรียดี ที่อยู่ในช่องคลอดของเรา ป้องกันไม่ให้มีเชื้อโรคและสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เข้าไปในช่องคลอดของเราทำให้ติดโรคหรือว่ามีอันตรายได้ค่าความเป็นกรดในช่องคลอดของเรานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด ถึง สี่จุดห้า นะ แล้วเวลาที่มันอยู่ในช่องคลอดน่ะ มันจะออกมาเปื้อนกางเกงชั้นในได้ยังไงล่ะ มันก็จะออกมาจากการที่ปนเปื้อนมากับปัสสาวะค่ะ บางคนเนี่ยเป็นมดลูกต่ำหรือว่ามดลูกหย่อนนะคะ แล้วเริ่มกั้นปัสสาวะไม่อยู่ ไอจามปัสสาวะเล็ดออกมา หรือว่าเป็นช่วงที่อยู่ดีๆปัสสาวะก็เล็ดออกมาแบบนี้นะคะ มันก็จะผสมมากับในปัสสาวะได้ สองนะคะ ออกมาพร้อมตกขาวของเราค่ะ ปกติแล้วอะตกขาวของเรามันจะออกมาไม่เยอะนักนะคะ แต่ว่าถ้าตกขาวออกมาเยอะๆ เป็นปริมาณมากนะ อันนี้แสดงว่าน้องสาวของเราน่ะเริ่มมีอาการผิดปกติแล้ว และถ้ายิ่งมีสีมีกลิ่นด้วยอันนี้ยิ่งต้องดูไปนะคะว่ามีสีอะไรนะคะ มีกลิ่นขนาดไหนนะ เราก็จะต้องรีบดูแลแก้ไขกัน และวิธีการดูแลแก้ไขนะคะ เราจะต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ไม่จำเป็นจะต้องล้วงล้างทำความสะอาดมากนะคะ แล้วก็ให้ใช้เพียงแค่น้ำเปล่าเท่านั้น และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมดูแลภายในของเราให้ดีนะ ถ้าใครเริ่มมีปัญหามากๆนะ ให้รีบไปปรึกษาแพทย์หรือว่าหาคุณหมอเพื่อตรวจภายในนะ แต่ถ้าใครยังเขินอายแล้วก็ไม่กล้านะคะ นี่เลยนะ จีเน่ ตัวช่วยดีๆเพียงแค่วันละสองเม็ดก่อนนอน จอยเองอ่ะก็กินอยู่แบบนี้เหมือนกันนะคะ ใครสนใจอยากปรึกษาปัญหาภายในนะ จิ้มลิงก์แอดไลน์ทักหาจอยได้เลยนะ